ค่ะและสำหรับทุกท่านนะคะที่สนใจที่จะเข้าชมด้วยตนเองนะคะ ก็สามารถที่จะมารับชมได้นะคะ ที่ศาลาร้อยปีศิริราชนะคะนิทรรศการนี้นะคะจัดถึงนะคะตั้งแต่วันที่ 9 นะคะถึง 31 กรกฎาคมนะคะค่ะและสามารถรับชมนะคะนิทรรศการนี้ในรูปแบบของออนไลน์ได้นะคะ โดยที่สแกน QR code ตรงนี้นะคะ ก็จะได้รับชมในรูปแบบของ Virtual Exhibition ที่เหมือนจริงกับที่นี่ทุกประการเลยนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ สถานเทคโนตั้งใจทำมากๆเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสเข้ามารับชมนะคะค่ะ
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรง พระเจริญ